อ้าวกินกินกินอาหารเสริม หนูจะไปละ คุณแม่ต้องกินเลยนะ มามาสะเสาะเฮ้อสะเฮ้อสะเฮ้อ
แล้วไม่ไม่ไงกะ
เออ อ้าว โอ้บ่ทันได้ประมาณจักลอกจักลอกมา เจอไหมล่ะ
คือว่าไม่ไงอ่ะ
เออหายแล้วไง
อันนี้เพชร
เอ้า อืม เอาสดเลย ยกสดเลยคุณแม่เห็นไหมเมื่อกี้เขาอายุร้อยกว่าปีอ่ะลงจากน่ะหนีน้ำอ่ะร้อยกว่าปีเขามายกใส่รถตะกี้น่ะแล้วยายจะอยู่กี่ร้อยปี
เนี่ย ไม่ใช่เกี่ยว ไม่ไม่ยิงกับใกล้
ไม่ยิง
เกี่ยวแค่รถที่เรา
ยกน้ำท่วมก็ยกหนีน้ำนี้
เออ
ร้อยกว่าปีวะเนี่ยแล้วยายจะอยู่กี่ปี จะเอาร้อยเท่าใด ร้อยเศร้าอ่ะ
อัน ปีให้ได้จะให้ไว้ทอนบ่า
ร้อยสองปีแล้วยายจะเอาร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าปี
เออ อ้าว
ฮะ เอาร้อยเศร้า
อืม อืม
อ๋อ แล้วหนูจะอยู่ถึงนั่นบอก ถ้ายายเอาร้อยเศร้าหนูก็ได้แปดสิบ
อย่าพูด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 ถึงมาเกิดมันยังไม่พูดเลย
หนูก็จะได้แปดสิบปีเลยพอไหมแบบนี่จะเจ็ดสิบแล้วเนี่ยหัวพอขาวแล้วเนี่ย
ใกล้นิดแล้วแก
ไผ หนูอ่ะ
เออ
หนูก็ไผ
ใกล้แต่นี่อ่ะ
แต่วันนี้มันก็เจ็ดสิบสองแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสามแล้วหนูยังไม่ถึงเจ็ดสิบอ่ะหนูหกสิบอ่ะ
ก็ลูกที่ลูกที่เป็นเก้าอ่ะ
เออ
ลูกที่เป็นเก้าแล้วก็นายอ่ะ
อ๋อยายจะอยู่อีกสามปีหนูก็แปดสิบปุ่นอ่ะ
นายแล้วก็นี่อ่ะ เออ
อ้าเจมีแฮงอยู่กับยายวะเนี่ย
ลูกที่สองเลยล่ะ
เออโอ้ อ้าวบุญกุศลจะค้ำจะชูอยู่กาดูแลผู้สูงวัยเนี่ยฮะ
ตามใด
อืม
ลูกที่ เป็นเก้า
เออเอาสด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 หนูจะไปละจริงๆเขากำยังแกงบกกล้วยเต็ด
อืม
เดี๋ยวไปเอาหมูออกจากตู้เย็นก่อนเด้อ มันอยู่ในช่องฟิตปุ่นหมูอ่ะอ่ะ กินไป
เออจะเกี่ยวเลย
เออกินไป หมูอยู่ในตู้เย็น โอ๊ย น้ำเลย กินหรือยัง กินแล้วอ้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เช็ดปากยังอะเนี่ยย่อยโซ่ๆนะเอาขานี่ยัดเช็ดอ่ะ
อื ม ใจเราผ่านในกันได้เนาะ
เอออากาโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พี่น้อง อ่าวันนี้จะแกงคั่วมะละกอ แกงบักกล้วยเต้น แกงบักกล้วยเต้น พี่น้อง อยู่กับผู้สูงวัยเหมือนลูกน้อยเมื่อใหม่ อ่าพี่น้อง
อืมแนะนำแม่นะ
เออเออเอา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  อยู่กับผู้สูงวัยนะคะเลี้ยงลูกคนใหม่นะคะ อ่ะ อ่ะพี่น้องอยู่กับผู้สูงวัยต้องทำใจนะคะ เหมือนเลี้ยงลูกอีกคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ แม่เนอะ
อืม
เออ ไปในกำได้อยู่กับเย้าเฝ้ากับเรือนเนี่ย อ่ะวันเนี้ยอาหาร อาหารวันนี้ <laughs> ของกินวันนี้เอากระดูกหมูเอาจีนออกจากตู้เย็นแล้ว วันนี้อาหารวันนี้หมากกล้วยเต้ต้มไปเปื่อยแกงไปเปื่อย มะละกอนี่ล้างสารพิษนะคะมะละกอเนี่ยล้างสารพิษ ขับถ่ายง่าย
ฟัง ไผ่น่ะไผ่น่ะ
อืม
เออแม่แม่ก็นั่นจังมาขายขายจุ่มตำ
อืม
แม่
อืม
ขาย
อันนี้เอาไปทำส้มตำละครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
นะ
ยายรู้ไหมว่าหนูเอามาไหนมาเนี่ยเอาลูกไหนมาเนี่ย
เปิด
แต่เอาเงินไอ้ต่อย เฮ้ยมันมีเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กเลย เก้าเดียวน่ะมีเป็นปุ๊กเลย
เพื่อน
เงินไอ้ต้อยเนี่ยเงินไอ้ต้อยเนี่ยเงินไอ้แม็ก
นอกเนี่ย เพื่อนนอกเนี่ย
เจ้า อะไรแม็กเนี่ย ของหลวงนี้มีแต่ว่าเอามันเป็นฮอลแลนด์มันแข็งอันนี้นะเป็นพันธุ์พื้นเมืองเห็นไหมพันธุ์พื้นเมือง
ให้เนี่ยเนาะ
พันธุ์นี่นะเกิดมาเห็นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเธอได้กุ้งเนี่ย
เออเนี่ย
อันนี้เหรอ
อืมบ่กล้าไปขอมันเพื่อนที่คุม อันนั้นก้านยาวนะ ลูกสั้นแต่ก้านยาวน่ะ อันนี้มันจุกอยู่เงาเก่ามันเนี่ยมันจุกหัวจุกอีนี่
นี่แน่เฮ้ยจอยให้มึงนะ
เนี่ย นั่นนะติดกับเฮือนมันเลย
อืม
เออ ติดกับเฮือนมันเลย มันเอามาปลูก มีทั้งใบกระท่อมว่ะ กระท่อมที่เขากินกันเนี่ย
เด็กกินเจ้า
อืม
แล้วก็ลง
อืม
ลงแล้วก็แม่
อืม แกงมะกล้วยเต็ดนะวันนี้นะจะได้ขับถ่ายง่ายๆพี่น้อง เลี้ยงผู้สูงวัย ไอ้ใจใส่หน่อยกำลังดี ขับถ่ายง่ายเด้อพี่น้อง มาต้มเปื่อยๆแกงเปื่อยๆ แกงเปื่อยๆ
ยายไก่มันไปทำงานแบบนี้
ก็ไปนี่บ่ไปเพิ่นจะกินหยังเพิ่นบ่มีโผเลี้ยงนี่
แล้วก็ละอีตัวนั้นก็อย่างนี้
ก็ละไว้หั่นนี้ ก็เอาอาหารไปเสิร์ฟให้กันละก็อยู่นี่เด้อเจ้าจะไปเยการนี้
อืม
อ่า ต้มไข่เผื่อทุกวันเลย
ก็นะก็ว่าว่าไปอู้แบบใจคือทั้งแมน
ไผบ่ฮู้ คนที่ตายเป็นมะเร็งเป็นไผบ่ฮู้อืมบ่ได้มาน่ะ
ไอ้
ปีที่แล้วน่ะ ที่เป็นมะเร็งน่ะตัวใหญ่ๆขาวๆเขาว่าอีนี่
อืม เออ มา
ตัวใหญ่ๆขาวๆเป็นไผน่ะ
มาปิ้นมะเร็งไงเอี่ย
อืม ตัวใหญ่ๆขาวๆมันน่ะเป็นมะเร็งอ่ะตัวจะหู้คิงระยะสุดท้ายแล้วน่ะ ตอมใจนี้หับได้อ่ะ ตอมใจนี้หู้ว่าตัวเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหับไม่ได้อ่ะตายเลยบ่ถึงสามเดือน หู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งตายเลยอ่ะ ตอมใจอ่ะ
เอาประมุงไปไว้ นะไปโรงพยาบาลไก่หมอ
อืม
ใหญ่เป็นสามเดินก่อน
อืม แกงมะละกอนะคะ
และเป็นว่า
อันนี้ไม่ใช่แกงส้ม แกงส้มเขาจะซอยอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้แกงคั่ว
หมอว่า
แกงส้มเขาจะซอยตอนตะป๊บตะปั๊บ
ประเทศนี้กับประเทศที่แล้วเขาไปซื้อคุณป่า
อันนี้
เอาชุดไปกลางด้วย
อืม
แล้วหมอน่ะก็มาบอกว่า
อืม
โรคนี้มันไม่มียา
อืม
เอากลับบ้านเฉยเถอะ
อืม
โรคนี้มันไม่มียา
อืม
มันเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม
มียาว่ะ
อืม ยายเกิดบุญหลายเนาะว่ามีโรคหยังเนาะบุญมีบุญเนาะ
จ้า
อ่าจะอยู่ถึงร้อยสาวก็ให้อยู่แต่เตอะ
ใครเนี่ย มันก็ดูเนี่ยเลยตะฮือก่อนเลยตะฮือก่อน
บ้านไหน
มันก็มันมันก็ดูมัน มันมันบุกมันก็ดูก็บุกบ้านไหน
มื้อใดเขาตายมื้อใด
ก็ดู แม่แม่ฟังเดินเนี่ย
อันนั้นร้อยกี่ปีน่ะ อันนั้นร้อยกี่ปีน่ะ
ได้ร้อยสามปีอ่ะ
อันนั้นบ่มีโรคอันนั้นไม่มีโรคอยู่ดีๆไปเลยน่ะอยู่ดีๆไปเลยนั่งไหว้พระอยู่ไปเลยน่ะ
แม่ฟังโดนเนี่ย เออ เออเป็น เป็นหน้า
อืมเพิ่น
ไอ้บ้างบอกบอกกันเลย บันได
บุญเพิ่นหลาย เป็นหยังน่ะไหว้พระอยู่ก็ไปเลยน่ะ ถ้าหนูจะทำส้มตำกินกับหนูอ่ะเอาสักกำมือหนึ่งฮะ เอ๊ะ
อัน ก็ตื้อก่อนนะนี่ ใครเนี่ย มาขายเปิดมาขายชุ่มตำกับ อย่างไหน
อืม
แม่นั่นน่ะเปิดก็ กัดเที่ยงง่ายก็มาในสังคมเพื่อแม่เปิดมาขาย
อืม
เปิดมาขาย เดี๋ยววัน ร้านดีค่ะน่ะ
อืม
เพิ่นมีพามยาวนี่
อืม
ให้ใครมาอยู่ก็มาอยู่หัน
อืม
เดี๋ยวตู้เย็นอยู่เอาไว้หันนี่
อืม
แม่นั่นก็ แล้วมาขายส้มตำแล้วก็ขาย อย่างนั้นว่ะ
แกงแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ยแกงแค่นี้ก็พอแกงแล้วเนาะ
อืม
อืม แต่หนูก็มีผักบุ้งแล้วนะ ผัดผักบุ้งไว้ แกงคั่วผักบุ้งเมื่อคืนนี่
เนี่ยอย่างนั้น
แกงคั่วผักบุ้งยังเหลืออยู่ อาจะแกงคั่ว อ่าพี่น้องไว้แล้วก็ไปไปไป ไปเลยไปเลย